เอ่อเรื่องของไขมันในเลือดค่ะ
อืม
เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย เพราะว่าพอเราไปตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยมันจะมีค่าไขมันชนิดต่างๆนี่ขึ้นมาเป็นตับเลยนะคะ มี เอช ดี แอล แอล ดี แอล มีไตรกลีเซอไรด์
เวชศาสตร์ชะลอวัยเราไม่ดูค่าคอเลสเตอรอลรวม
อ้าวทำไมอะคะ
เพราะมันมันแปลผลไม่ได้อะเพราะว่าเวลาเราอ่านคอเลสเตอรอลรวมเนี่ย มันไปรวมเอา เอช ดี แอล หรือว่าคอเลสเตอรอลตัวดีเอาไว้อยู่แล้วในสูตรมัน
ซึ่งมันมีความดีแทรกอยู่หลายเปอร์เซ็นต์ในนั้นใช่ไหมคะ มันไม่ได้
ใช่ค่ะ มันเป็นตัวที่แบบ เอช ดี แอล เนี่ยเป็นตัวที่พาไขมันจากส่วนต่างๆของร่างกายไปทำลายที่ตับ เอาค่าไตรกลีเซอไรด์เป็นตัวตั้งหารด้วยค่า เอช ดี แอล ถ้าน้อยกว่าสามถือว่าใช้ได้ คือจริงๆ ถ้ามากกว่าสามอ่ะเราจะกังวล ถ้ามากกว่าสามยุยุคิดว่าเราจะต้องสั่งเจาะต่อค่ะ เอช เอส เอ่อ ซี อาร์ พี High Sensitivity ซี อาร์ พี ซึ่งมันเป็นค่าอักเสบของหัวใจและหลอดเลือด แล้วพอไปเจาะ เอช เอส ซี อาร์ พี หรือ High Sensitivity ซี อาร์ พี แล้วมันสูงเนี่ย เราจะถูกจัดคนไข้คนนี้ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดทันที คราวนี้สารอาหารที่เพิ่ม เอช ดี แอล ได้ดีเนี่ย มันมีหลายตัวมากค่ะ ตัวที่มีงานวิจัยก็มีน้ำมันมะพร้าว น้ำมันปลา โคโค่นัทคิวเทนในน้ำมันมะพร้าว คือพี่เปิ้ลเนี่ยยุ้ยเข้าใจว่ายุ้ยเข้าใจเลยว่าทำไม เอช ดี แอล เขาสูง เพราะว่าไทยทำมี ที ดี เอ Coconut Mix ที่เป็นผงมะพร้าว
ชอบ
แล้วเขาอ่ะเขากินทุกเช้า แล้วซองหนึ่งอ่ะมันเยอะมาก
ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาได้รับน้ำมันตัวดีที่เพิ่ม เอช ดี แอล คือทุกวัน